สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับกับ Leela Channel วันนี้นะครับช่องของผมก็จะมาเปิดช่วงใหม่นะครับ เป็นช่วงที่แนะนำเทคนิคต่างๆ เกี่ยวกับเกม Civilization ให้กับผู้เล่นใหม่นะครับ คลิปแรกนะครับผมก็จะมาให้เพื่อนๆทำความรู้จักเกี่ยวกับพื้นที่ต่างๆ รอบๆเมืองของเรานะครับ รวมไปถึงทรัพยากรต่างๆ ภายในเกม Civilization หก นะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมแล้วก็เข้าไปชมคลิปกันเลยครับ โอเคครับสำหรับพื้นที่ต่างๆในเกม Civilization ก็มีด้วยกันหลายแบบเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ราบกันก่อนนะครับ ก็จะมีแบ่งเป็น grassland นะครับ เป็นพื้นที่ที่มีค่า food สองนะครับ เป็นพื้นที่สีเขียวๆแบบนี้เนาะ ส่วนอีกพื้นที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ plain นะครับ ก็จะมีค่า food หนึ่ง production หนึ่งนะครับ แล้วก็พื้นที่ที่ไม่มีค่า yield นะครับ ก็จะเป็น desert นะครับ ทะเลทรายกับพื้นที่ที่เป็น snow นะครับ หิมะนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีค่า yield ในพื้นที่เลยนะครับส่วนพื้นที่สุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นพื้นที่ tundra นะครับที่จะเป็นพื้นที่ที่มีค่า food หนึ่งนะครับภาพรวมเนี่ยพื้นที่ tundra เนี่ยก็จะมีค่า yield น้อยกว่าพื้นที่ grassland กับ plain นะครับแล้วก็หากพื้นที่ไหนนะครับมีลักษณะเป็นเนินเขานะครับมันก็จะมีค่า production เพิ่มขึ้นหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นลักษณะเป็นเนินเขาขึ้นมานะเป็นนูนเนินเขาขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าเนินเขาสูงนะครับตรงนี้นะครับ unit เราสามารถเดินข้ามได้อยู่นะครับแต่จะเสียค่า movement point หนึ่งในการเดินขึ้นภูเขาหรือเดินลงภูเขานะครับเราก็จะบดบังสถานะ vision นะครับสำหรับ unit ตัวไหนที่มองข้ามภูเขาไปเนี่ยก็จะสูญเสียการมองเห็นไประยะ หนึ่ง ช่องนะครับเนินเขานะครับก็จะสามารถพบเจอได้ในทุกพื้นที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น grassland plain tundra หรือว่า snow นะครับส่วนต่อไปนะครับก็คือ natural feature นะครับ natural feature คืออะไรนะครับ natural feature นะครับก็คือเป็นลักษณะของสิ่งปกคลุมพื้นที่นะครับที่ไม่ใช่ทรัพยากรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นป่าไม้นะครับป่าฝน ลุ่มน้ำนะครับหรือแม้กระทั่งเป็น flood plain นะครับไอ้ตัวนี้ก็คือเรียกว่าเป็น natural feature ที่ปกคลุมพื้นที่นั้นๆอยู่นะครับโดยปกติแล้วนะ natural feature ที่ปกคลุมพื้นที่นั้นๆนะครับส่วนมากก็จะเพิ่มค่า yield ให้พื้นที่นั้นๆด้วยนะครับอย่างเช่นพวกป่านะครับก็จะเพิ่มค่า production หรือค่าฟันเฟืองให้พื้นที่นั้นหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นป่าฝนนะครับก็จะเพิ่มค่า food ให้กับพื้นที่นั้นๆด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นลุ่มน้ำนะครับตัวนี้ก็จะบวกค่า food ในพื้นที่เนี่ยเพิ่มขึ้นหนึ่งพวก natural feature ต่างๆที่ผมพูดมานะครับไม่ว่าจะเป็นป่าฝน ป่าหรือว่าลุ่มน้ำเนี่ยสามารถใช้ Builder นะครับมารื้อถอนเพื่อที่จะสร้างเขตพิเศษต่างๆได้นะครับ โดยการรื้อถอน Natural Feature นะครับ เพื่อนๆจะต้องวิจัยงานวิจัยต่างๆครับ อย่างเช่น ถ้าเป็นการรื้อถอนเกี่ยวกับพวกลุ่มแม่น้ำนะครับ เพื่อนๆก็ต้องวิจัย Irrigation ก่อนนะครับ หากเพื่อนๆจะรื้อถอนพื้นที่ที่เป็นป่าไม้นะครับ เพื่อนๆก็จะต้องวิจัย Mining นะครับ ส่วนใครที่จะรื้อถอนพวกป่าฝนนะครับ ก็จะต้องวิจัย Bronze Working นะครับ ให้ได้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพื่อนๆถึงจะเอาพวก Builder นะครับมารื้อถอนสิ่งต่างๆ ที่เป็น Natural Feature บน tile หรือว่าบนพื้นที่รอบๆเมืองของเพื่อนๆได้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับเป็น Natural Feature ที่ไม่สามารถรื้อถอนออกจากพื้นที่นั้นๆได้นะครับ ก็คืออันแรกเลยก็คือจะเป็น Flood Plain นะครับ เป็นพื้นที่ น้ำท่วมนะที่สามารถเกิดน้ำท่วมได้ข้างๆกับแม่น้ำนะครับ อันที่สองเลยก็คือจะเป็นบ่อน้ำพุร้อนนะครับ หรือว่า geothermal fissure นะครับ ตัวนี้ก็ไม่สามารถรื้อถอนได้นะครับ แล้วก็ภูเขานะครับ อันนี้ไม่ใช่เนินเขานะครับ คนละอันกันกับเนินเขานะครับ ไอ้ที่ตัวนี้เป็นภูเขาเลยนะครับ ภูเขาเนี่ยจะเป็น natural feature ที่ไม่สามารถรื้อถอนได้ แล้วก็ unit เนี่ยไม่สามารถเดินผ่านภูเขาได้นะครับ ยกเว้นแต่เราจะทำวิจัยในการขุดอุโมงค์ข้ามภูเขานะครับ จะทำให้ tile ที่เป็น tile ภูเขาเนี่ยสามารถเดินทะลุผ่านไปได้นะครับ ส่วน natural feature สุดท้ายนะครับก็คือจะเป็น artifact นะครับ เวลาเราวิจัย Civic จนถึง natural history นะครับ เราก็จะเจอพวกงาน artifact ต่างๆ ที่อยู่ในพื้นที่ tile รอบๆเมืองเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น tile ที่อยู่ในพื้นดินนะครับ หรือว่าจะอยู่ในทะเลนะครับ ก็จะสามารถพบเจอตัว artifact เนี่ยได้นะครับ เพื่อนๆก็หาตัวขุด artifact มาเก็บ artifact เหล่านี้บนพื้นที่ได้นะครับ แล้วก็แถมให้นิดนึงนะครับสำหรับ Natural Feature ที่เพิ่มเข้ามาในการเล่นโหมดของ Secret Society นะครับ ถ้าเกิดเราเป็นสมาคมลับ Hermit นะครับ เพื่อนๆก็จะมีเส้นแสงนะครับ เส้นแสงที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับ ที่จะเพิ่มค่า adjacency bonus ให้กับเขตที่มาตั้งติดกับเส้นแสงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดกันอีกทีเกี่ยวกับค่า adjacency bonus นะครับ แล้วก็การสร้างเขตพิเศษต่างๆ ในอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวจนเกินไปนะครับ โอเคครับ ต่อไปเรามาดูพื้นที่ที่เกี่ยวกับพื้นที่ทางน้ำกันนะครับ พื้นที่ทางน้ำเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ unit ทางบกเนี่ยไม่สามารถเดินผ่านได้นะครับ จนกว่าเราจะวิจัยในการเดินข้ามทะเล หรือว่าเดินข้ามพวกแหล่งน้ำต่างๆ ได้นะครับ พื้นที่แหล่งน้ำนะครับก็จะมีด้วยกันอยู่ สาม ชนิดด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือจะเป็นพื้นที่บึงนะครับ พื้นที่บึงเหล่านี้จะเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่น้ำที่อยู่ติดกับเขตพื้นดินนะครับ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าเป็นพื้นที่บึงนะครับ หรือว่า lake นั่นเองนะครับ การสร้างเมืองติดกับพื้นที่บึงที่เป็นบึงน้ำจืดเนี่ยก็สามารถได้ค่า housing ที่เหมือนกับติดกับแม่น้ำเลยนะครับ แต่หากเป็นพื้นที่ที่เป็นเกี่ยวกับทะเลนะครับ พื้นที่น้ำเค็มนะครับ ตัวนี้นะครับ น้ำเค็มก็จะแบ่งออกเป็นพื้นที่อยู่ สอง แบบนะครับ ก็คือเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดชายฝั่งนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นเป็นพื้นที่เป็นสีน้ำเงินอ่อนนะครับ ส่วนพื้นที่ที่เป็นเขตน้ำลึกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ พื้นที่ตรงเขตน้ำลึกเนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องใช้การวิจัยการเดินทางทะเลน้ำลึกนะครับ ถึงจะสามารถเดินผ่านทะเลน้ำลึกได้เนาะ ส่วน natural feature นะครับ หรือว่า สิ่งปกคลุมในพื้นที่น้ำก็จะมีด้วยกัน หนึ่ง อย่างเท่านั้นเองนะครับ ก็คือจะเป็นพื้นที่ที่เป็นปะการังนะครับ ที่จะสามารถพบได้ในเขตน้ำตื้นเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดเกี่ยวกับพื้นที่ต่างๆในเกม Civilization นะครับ หัวข้อต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่อง Resource นะครับ หรือว่าทรัพยากรต่างๆ ที่สามารถเจอได้ในเกม Civilization นะครับ Resource ในเกม Civilization นะครับจะมีด้วยกันอยู่ สาม ชนิดด้วยกันนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยก็คือ หนึ่ง ครับเป็น Bonus Resource นะครับ Bonus Resource เนี่ยก็จะเป็นพวกที่เราสามารถเจอได้บนพื้นที่ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Bonus Resource ประเภทเหมืองนะครับ ก็จะมีพวก Copper นะครับ Bonus Resource ประเภทฟาร์มนะครับ ก็จะเป็นพวกข้าวสาลีข้าวโพดนะครับ Bonus Resource พวกปศุสัตว์นะครับ ก็จะเป็นวัวเป็นแกะนะครับ Bonus Resource ประเภทพวกพืชนะครับ ก็จะเป็นพวกกล้วยอะไรต่างๆ พวกนี้ครับ ส่วน Bonus Resource ในทะเลนะก็จะมีพวกปูพวกปลาอะไรพวกนี้ครับ ก็สามารถพบเจอได้ใน tile ที่เป็นโบนัสทางทะเลนะครับ ที่เป็น tile น้ำตื้นนะครับ ต่อไปนะครับชนิดโบนัสชนิดที่สองนะจะเป็น Luxury Resource นะครับ เวลาเราสร้างสิ่งก่อสร้างมาเก็บทรัพยากรพวกนี้นะครับ จะเพิ่มค่าความสุขให้กับเมืองนะครับ บวกหนึ่งนะครับ เป็นจำนวน สี่ เมืองนะครับ หนึ่ง ชนิดสามารถเพิ่มได้แค่ หนึ่ง เท่านั้นนะครับ ถ้ามีซ้ำกันไม่สามารถเพิ่มได้นะครับ ถ้ามีซ้ำกันเนี่ยเราสามารถเข้าไปแลกเปลี่ยนเอาไปขายให้กับชนชาติอื่นได้นะครับ ส่วนทรัพยากรสุดท้ายนะครับก็คือ strategic resource นะครับ หรือว่าทรัพยากรทางการทหารนะครับ เมื่อเพื่อนๆมาสร้าง improvement บนทรัพยากรทางทหารแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็จะสามารถเก็บทรัพยากรทางทหารเนี่ยเอาไปสร้าง unit นะครับที่ต้องการทรัพยากรนั้นๆได้ ไม่ว่าจะเป็นเหล็ก เป็นม้า เป็นยูเรเนียม เป็นถ่านหิน หรือว่าจะเป็นหรือว่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ไอ้พวกเนี้ยก็สามารถเอาไปสร้าง unit ทางการทหารได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ใช้เนี่ยก็สามารถเอาไปแลกเปลี่ยนกับชนชาติอื่นได้เหมือนกันนะครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับตัวทรัพยากรต่างๆ ที่ผมพูดมาทั้ง สาม ชนิดนะครับ จะมี bonus resource อันเดียวนะครับที่เป็นทรัพยากรที่สามารถรื้อถอนได้นะครับ เพื่อนๆสามารถรื้อถอน bonus resource ได้เหมือนกับ natural feature ที่ปกคลุมพื้นที่ต่างๆ ใน tile หรือว่าในพื้นที่ของเราได้นะครับ เช่นเดียวกับตัว natural feature เลยนะครับ สามารถรื้อถอนเพื่อเก็บค่า yield ได้นะครับ อย่างข้าวโพดนะครับก็จะได้เงินนะครับ ส่วนถ้าเป็นป่าฝนนะครับก็จะได้ food กับค่าฟันเฟืองนะครับมาที่เมืองหลวงของเรานะครับ ตัวนี้เราสามารถรื้อถอนได้นะครับ ไม่ต่างจากตัว natural feature ที่ปกคลุมอยู่รอบๆพื้นที่บนเมืองเราได้เลยนะครับ ส่วน luxury resource กับ strategic resource เนี่ยเพื่อนๆไม่สามารถรื้อถอนได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถสร้างเขตพิเศษลงไปในพื้นที่ที่เป็น strategic resource หรือว่า bonus resource ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับสำหรับกรณีที่เราจะเลือกพื้นที่ตั้งเขตเมืองนะครับ หรือว่าตั้งเขตตัว special district ต่างๆ หรือว่าเขตพิเศษต่างๆ ในเมืองนะครับ เราอาจจะต้องระวังเรื่อง strategic resource ตรงนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของ luxury resource เนี่ยเราสามารถตั้งเมืองหลวงลงไปได้นะครับ แต่ส่วนของ strategic resource เนี่ยมันมีกรณีเดียวเท่านั้นที่เพื่อนๆสามารถตั้งเขตพิเศษลงไปได้นะครับ ก็คือการตั้งเขตพิเศษลงไปก่อนที่เราจะวิจัย strategic resource ในพื้นที่นะครับ เพราะว่าการพบ strategic resource ในพื้นที่เนี่ยเพื่อนๆจะต้องผ่านการวิจัยมาก่อนนะครับ อย่างเช่นม้านะครับเพื่อนๆก็ต้องวิจัย animal husbandry นะครับ ส่วนเหล็กนะครับเพื่อนๆก็จะต้องวิจัย bronze working นะครับ ส่วนดินปืนนะครับเพื่อนๆจะต้องวิจัย military engineering นะครับถ่านหินเพื่อนๆจะต้องวิจัย industrialization นะครับอลูมิเนียมก็ต้องวิจัย radio น้ำมันก็จะต้องวิจัย refining นะครับยูเรเนียมก็จะต้องวิจัย combine arms นะครับ พวกนี้นะครับเพื่อนๆก็ต้องผ่านงานวิจัยมาก่อนครับถึงจะพบเจอไอ้พวก strategic resource บนพื้นที่ได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Channel ของผมไว้ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เวลาช่องผมมีความเคลื่อนไหวอะไรนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาชมคลิปผมได้ทันทีเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Leela Channel ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
口埋めつないでいて優しいの冷たいの最終章詰め込んでね。どこへ行こうどこへ行こう。ああ、私の黒猫は喋らないままだな。